ดีดีดีนะใครบอกไม่ดีตีตายเลยนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงติดแฮชแท็กฮารุกายูวันนั้นอะ
อืม
คือที่จะบอกว่าเข้าไปดูทวิตเตอร์แล้วแบบมีคำว่าฮารุกายูแล้วก็ WEBDRAMA ขึ้นมาก็คือแบบงงมากว่า WEBDRAMA คืออะไรก็หันไปถามปอว่าแบบมันเกี่ยวกับ TREASURE หรือเปล่านะ เพราะว่าแบบมันเป็นแฮชแท็กที่มันต่อกับฮารุกายูพอดีอะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างให้ออมพูดก่อนบ้างออมเป็นคนเปิดดีออมว่าไง
โยชิเป็นไงโยชิเป็นไง
ก็ดีนั่นแหละ
ไม่ด้วยความที่โอชิก็ไม่ได้บทนำเท่าไหร่ด้วยแต่ก็เป็นตัวประกอบคือต้องเข้าใจว่าสมาชิกใน
อืม
TREASURE มันเยอะ มันก็เลยแบบต้องมีการแบบคัดเยอะนิดนึง
มันจะเด่นทุกคนมันก็
ไม่ได้
20 นาทีมันก็ไม่ได้อะเนาะแต่ถ้าเด่นทุกคนอะ
เอาจริงๆแอบอยากให้มีแบบมีอีก
อืม
ส่วนตัวเพราะแบบมันดีอ่ะ มาชมในการแสดงของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าแบบ
อ่ะ
ไล่ไปทีละคนเลย
เริ่มจากแฝดไหม
เริ่มจากแฝดก็ได้อะ
อืมได้ได้
อ่ะเริ่มจากแฝด โดยองกับจุนกิว เรารู้สึกว่า
ตัวยองเป็นไง
โดยองเราว่าเล่นแบบ นางมี emotional ที่แบบ เยอะดีอะดูเป็นอะไรที่แบบว่า คือเราอะมองไปแล้วเรารู้ว่าน้องคิดอะไรอยู่
อืม
ว่าแบบในซีนนี้น้องคิดว่าแบบ อ๋อไม่ใช่ฉันสินะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันจะมีแบบเอออยู่อะคือเรามองไปแล้วเรารู้
อืมอืมอืม
อืมส่วนถ้าจะหาข้อติก็อาจจะมีที่แบบว่าร่างกายน้องอะที่แบบ ถ้ามันอาจจะยัง
อืม
มันอาจจะยังดูไม่เป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่รู้สึกแอบเสียดายตรงที่ว่าตัวของโดยองอะแสดงได้ดีกว่านี้แน่นอน
อืม
แต่ว่าแบบเหมือนกล้องอะไม่ได้โฟกัสที่หน้าน้องเท่าไหร่
อ่า
คือน้องแสดงเรื่องหน้าตาดีมากเลยนะ
กล้องไม่เสริมน้อง
กล้องไม่ค่อยแบบจับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันเลยแบบมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ภาษากายเยอะกว่าภาษาที่เป็นทางหน้าตาอะไรเงี้ย
อืม
กายที่นี่คือแบบกายแบบ emotional only อะไรแบบเนี้ยที่ไม่ได้แบบทำให้เราเห็นว่าแบบน้องกำลังหน้าตาหรือว่าการแสดงออกภายนอกเป็นยังไงอยู่อะไรแบบเนี้ยเลยทำให้เราแอบเสียดาย
อื ม ใช่ อืม
แต่ที่จุนกยูก็แบบ
คุณยู
น่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักน่ารักมาก
แต่เราว่าน้องอ่ะทำปากแบบ มู่ๆอ่ะอาจจะเยอะไปหน่อย
อืม อืมอืม
มันเลยดูแบบ ทำอีกละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เข้าใจได้แต่
อืมแต่ก็น่ารักดีแต่ว่ามันก็บ่อยไปหน่อย
อืม ต่อไปใครดีใครดีจีฮุน
ห้าคนที่เชื่อ
จีฮุน จีฮุนก่อนก็ได้
จีฮุนนิดนึงละกันจีฮุนค่อนข้างได้บทเยอะ
แต่ก็ไม่ได้เยอะจนแบบคือถ้าเอามาดูรวมๆกันแล้วมันก็เฉลี่ยพอๆกับนักแสดงหลักอะไรแบบนี้
อืมอืมแต่ว่ามีอันนึงที่ เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเหมือนซีรีส์แบบหลักๆอ่ะเราว่ามันจะเป็นสิ่งที่ มีความหมายอันหนึ่งก็คือซีนที่จีฮุนอะไปรับฮารุโตะกับจองฮวานใช่ไหมแล้ว
อืม
แบบจองฮวานแบบโอ้อปป้าแบบอ้อพ่อแต่ว่าในขณะที่จีฮุนที่เป็นพ่ออะ
ไม่ได้โฟกัสลูก
ไม่ได้สนใจเออแต่แบบโอ้ขอโทษที่มาสายนะขอโทษแบบเข้าไปหาฮารุโตะเลย
อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบ เราด้วยความที่แบบ
เป็น
พวกเราทั้งหมดบนโลกใบเนี้ยมันจะมีความแบ่งเกรดแบ่งระดับกันเสมอคือมันไม่มีคำว่าแบบ อย่างเงี้ยมาตรฐานที่เป็น 100% ในแบบ standard อะซึ่งแบบก็เข้าใจได้ว่าพ่อก็
อืมอืมอืม ทำงาน
ทำงานแล้วเขาก็ไม่อยากให้มันบกพร่องในหน้าที่อะไรแบบนี้แต่ก็แบ่บแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นลูกเราก็คงเสียใจเหมือนกันเพราะว่า
อืมใช อ่า จริงๆอ่ะอาจจะแบบว่าทักฮารุโตะก่อนแล้วหันกลับมาทักจองฮวานก็ได้
เออ
นึกออกใช่ไหม
อันนี้คือไม่ได้พูดถึงตัวบทนะพูดถึงความเป็นจริงถ้าสมมติเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ่า ใช่อาจจะแบบโอ้แบบอาจจะแบบ ดึงแบบมองไปที่ลูกบ้างแล้วแบบว่าเออไปกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราเป็นจองฮวานอะเราจะยังไม่เสียใจมากเพราะอย่างน้อยก็คือโอเคเพราะอันนี้คือส่วน part ทำงานของพ่อแล้วเขาแต่ว่าเขาก็ยังไม่ลืมเรา
อืมอืม
แต่ในเนี้ยคือฮารุโตะอย่างเดียวเลย
อ่า
อืมอะไรเงี้ยเราเป็นจองฮวานเราก็คงจะแบบ แล้วเราเป็นลูกไม่สำคัญหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแอบไม่อินนิดนึงเพราะว่า จีฮุนอะไม่ได้ดูโตพอจะเป็นพ่อนึกออกใช่ไหม
อืม อ่าอ่าเข้าใจมันดูมันเล่นนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
เออเราคิดว่าถ้าแบบเปลี่ยนตัวนักแสดงเป็นนักแสดงผู้ใหญ่ที่แบบผู้ใหญ่กว่านี้อ่ะเราอาจจะอินบทนี้มากขึ้นแต่เนี้ยเราติดภาพที่จีฮุนเป็นพี่ชายจองฮวานไงเออมันก็เลยอาจจะยังไม่อินแต่ว่า
อืม
มันก็ค่อนข้างเป็นกิมมิคที่ดีอยู่
แต่ส่วนตัวชอบจีฮุนเล่นบทครูเพราะว่าแบบมันมีความแบบเหมือนใช่มันเหมือนครูแล้ว character
เหมือน ครูชุดเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นครูเลยครูแบบมันครูอ่ะเออดูแบบดูเล่นดีได้กว่าบทนักเรียนด้วยซ้ำ
แบบ ยายาอย่างเงี้ยอืมเราแบบซีรีส์ในโรงเรียนที่เราดูมาแบบอันอื่นอ่ะก็คือครูจะมี character นี้ใช
อ่า บทครูก็เป็นอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
่ อืมแล้วว่าที่คุณทำการบ้านดีกับบทครู
โอเคเรากลับไปทางห้าคนนักแสดงเสริมพูดถึงนักแสดงเสริมก่อนเพราะว่าคู่หลักอย่างฮารุกายูเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดทีหลังแน่นอนโอเค
อืม อืม
ตามถ้าพูดถึงตัวประกอบ ก็ไม่เชิงตัวประกอบแล้วก็เชิงแบบไม่ได้บทนำอะเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็ไม่อยาก
อืม บทลองบทลอง
อ่ะบทรองก็คือน้องๆก็แสดงดีโยชิก็คือกินซีนไปเลยช่วงแบบแนะนำเออน้องแบบลงไปแบบ
อ๋อลงไปอย่างเงี้ย <laughs> น้องไปทั้งตัว
ถ้ารัก ถ้ารักหนูก็คือแบบหนูลูกหนูแบบหนูคือ
คือบทรองอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบจะไม่ดีเลยถ้านักแสดงหลุดบท
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
อ่า
คนที่ได้บทรองทุกคนนะเล่นดีนะไม่หลุด character กันเลย
ใช่ อืม
แต่ อ่ะ
แต่เยดำ
เออก็แต่ว่าเยดาวเป็นคนเดียวที่ใส่ชุดสีชมพูเนาะซึ่งเด่นมากเลย
อืม เราชอบยายดำที่สุดเลยคือช็อตที่
อืม เล่นกีตาร์
เปิดเรื่องเออใช่แล้วเป็นช็อตที่ตามมาแบบติ้งแล้วก็แบบเดี๋ยวเราต่ออะไรเงี้ย
ไม่หรอก มั นเข้ากับเยดำจริงๆตรงที่ว่าเยดำเป็นคนที่แบบเกี่ยวกับดนตรีโดยเยอะอยู่แล้วแล้วเขามีประสบการณ์พวกนี้เยอะอะไรเนี่ย
ใช่ อืม เป็น character ที่ดี
พอเออแล้วมันดูเข้ากับเยดำโดยที่ไม่ขัดอะรู้สึกว่าตอนแรกแบบเยดำมันน่าจะยากที่สุดเพราะว่าตอนที่ cast บทอะนางนิ่งสุดอะไรเนี่ยก็แบบ
อืม
แอบยากเลยแต่พอเขามันเหมือนเอายายดำมาเล่นเป็นตัวเองอะแต่แค่เป็นตัวเองที่แบบเป็นเวอร์ชันที่แบบไม่เต็มร้อยอะ
อืม อืม
มันดูมีความแบบก็โอเคดีอะไรเนี้ยมาชิโฮก็บทน้อยน้อยเลยมาชิโฮอะ
น้อย ประโยคเดียว ที่รู้สึก
น้องแบบ
ประโยคเดียวๆอ่ะ
แอบเสียดายมาชิโฮนิดนึงนะแต่ก็เข้าใจว่าเขาแบ่ง part อย่างนี้มาแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่อย่างนั้นทุกอย่างมันก็ดูโดดไปหมดอะไร
อืม แต่ก็กระจายบทได้คิดว่าโอเคแล้วนะ แบบคือมันก็ยังกระจายบทไปให้ลองมาก
ใช่ ชอบ ความโยชิกับฮยอนซองแบบไอ้สันเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ
เออเออเออตอนคุยตอนจบใช่ไหม
มันมีความแบบตอนที่ใส่แว่นกันอะแล้วแบบโอ้โหมันคุยแล้วมันดูแบบเด็กน่ารัก
น่ารั ก
ดูเป็นเอ็นดูอะไรเนี่ย
ฮยอนซอกก็น่ารัก
จริงๆ
เราไม่ได้รู้สึก อะไรที่ฮยอนซอกหรือเมนเราอ่ะเป็นบทรอง
อืม
เราแค่รู้สึกว่าถ้าภาพรวมมันออกมาดีมันก็คือโอเค
ตอนนี้เราคุย5 คนครบยังอะ
ห้าคนก็ครบแล้ว
โอเคเรามาไต่ที่คู่
ห้าสี่ห้า
สี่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 ถึงห้าคนหลักก็คือคู่สองคู่กับอีกหนึ่ง ที่แบบอ่ะอีกสองก็เป็นหกคนก็คือจองฮวานถือว่าเล่นดี
อืม
ถือว่าเล่นดีแต่แอบรู้สึกว่าน้องไม่สุด ที่นี้คือน้องยังมีความแบบ
เป็นน้องอยู่อ่ะ
มันไม่เชิงน้อยอย่างเดียวนะมันเชิงแบบว่าการแสดงของน้องมันยังแบบยังไม่เข้าขั้นอะไรเนี้ยเท่าที่เทียบดูหรือแบบการรู้สึกของความผิดหวังอย่างเงี้ยน้องยังแบบแสดงออกมาไม่ได้แบบผิดหวังแบบ
เออ
จนรู้สึกได้
มันยังไม่ได้ดาวขนาดนั้น
ใช่ที่จริงมันน่าจะดาวได้มากกว่านี้อะไรแบบนี้โอเค ก็ไปต่อที่โดยองก็ประมาณนั้นโดยองก็เล่นดีแต่ว่าช่วงผิดหวังหรืออะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกเราอยากได้ emotional จากน้องที่เป็นแบบลักษณะภายนอกมากกว่า emotional ตรงๆอ่ะเพราะแบบการผิดหวังอ่ะส่วนใหญ่มันจะต้องแบบเน้นน้ำตาเน้นแบบ การแสดงออกมาคือน้องยังแสดง emotional ยังไม่เยอะเยอะขนาดแบบ
อ่าฟิลดาว
เยอะอ่ะคือตอนแรกที่แบบมันยังไม่ฉายว่าโดยองคิดยังไงกับตัวเจฮยอกอะไรแบบเนี้ยเราก็แทบไม่รู้เลยว่าน้องชอบอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม อ่าฮะ จริงเหรอ
ใช่นี่ไม่รู้เลยเพราะแบบรู้สึกแบบ
เรารู้อ่ะ
เหมือนเจฮยอกแบบแค่เข้าสนิทสนมแล้วนี่ก็แค่แบบอยากเป็นเพื่อนเฉยๆอะไรแบบเนี้ย โดยส่วนตัวนะแล้วที่ใครต่อ จองอูคนนี้ไอ้นี่อวยตลอดคลิปว่าหล่อ
หล่อ
ก็ไม่เถียงเรื่องหล่อแต่ก็แบบ เอาจริงขอชมทักษะการแสดงของจองอูหน่อยว่าดีมาก
เราชอบจังหวะที่แบบเหมือนไอ้นี่อยู่อะแล้วแบบเหมือนเป็นช็อตกับพริบตาขึ้นอย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ยเออเรารู้สึกแบบ ว้าวคือแบบนึกออกปะว่าการแสดงอะทำให้ธรรมชาติอะมันยากมากเว้ยแต่น้องอะทำให้มันธรรมชาติได้แบบ นี่น้องไม่ได้แสดงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออมันน้องทำให้เราเชื่อได้ว่าแบบเนี่ยคือน้อง
อืม
เราตัดภาพจองอูที่แบบนอนเรียนออนไลน์ออกไปเลยอะ
แกงเขาอีกแล้วเออแต่แบบเออจองอูเล่นดีจริงเล่นดีแบบไม่มีติเลยเพราะแบบเล่นแบบถึงอารมณ์อ่ะแล้วการแสดงสีหน้าท่าทางเนี่ยก็
ด้วยรัก
เข้าถึงได้เลยรู้สึกได้เลยว่าฉันไม่ชอบไอ้นี่ฉันไม่อยากให้คนนี้ไปยุ่งกับคนนี้อะไรแบบเนี้ย
อืมฉันห่วงของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรแบบเนี้ยแล้วแบบอ่ะพูดในมุมส่วนตัวว่าแบบไอ้นี่ไม่ได้ ship แจฮยอกกับจองอูอ่ะ ship แจฮยอกกับ
ซาฮี
เอออาซาฮีมากกว่าแบบนี้พูดถึงอาซาฮีหน่อยอาซาฮีเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักเลยว่าก็ได้
อืม อืม
น้องจะโผล่มาทุกช็อตที่แบบ เหมือนจบ
มี moment อะ
เออเหมือนจบ
มีอะไร
moment หนึ่งหรือว่าจบช็อตหนึ่งอะน้องจะโผล่ขึ้นมาเพื่อแบบเล่า
น้องเหมือน น้องเหมือนเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
<laughs> แบบ
น้องเป็นอย่างนั้น
feeling เหมือนน้องอยู่บนเรือกำลังพายเรืออยู่แบบเอ๊ะฉันจะไปไหนต่อฉันจะเดินทางเออไปกับตันเรือใช่
เป็นกัปตันเรือเหรอ แต่น้องอะเหมือนมี sense แบบ เขาเรียกอะไรเหมือนมี sense แบบเป็นคน sense แรงว่าแบบ อ่าพอสองคนได้อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยน้องเหมือนเป็นหมอดูอะจริงๆเออแต่อันเนี้ยเราไม่เข้าใจนิดนึงว่า
หมอดูเลยทีเดียวนะ
character ซาฮีจริงๆเป็นยังไงเพราะว่า คือเข้าใจว่าซาฮีเป็นคนที่จับตามอง
อ่า
ทุกคนในห้องเรียนนั้น
ห้องเรียนอ่า
แต่แบบว่า คือ เราก็ไม่แน่ใจว่า character ของน้องจริงๆคือน้องเป็นคนที่รู้อนาคตไหมมี sense ไหมคือมันไม่ชัดเจนขนาดนั้นอะรู้แค่อะถ้าสมมติเราเป็นคนจับตามองเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอะสองคนเนี้ยมีความสัมพันธ์แปลกๆแต่เราก็ไม่ได้แบบรู้ถึงขั้นว่า มันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอะ get feel ป่ะว่าแบบเอ้ยชอบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือ feel ที่เราจับตามองแต่ว่าอาซาเฮียเหมือนรู้อนาคตไปหน่อย อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าแบบ เป็นแฟนตาซีนิดนึงไหมหรือว่าเป็นทำให้มันตัวดำเนินเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยคิดว่าเป็นแค่ตัวดำเนินเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าอาซาฮีจะเป็นบทบาทที่แบบ คอยใส่ใจเพื่อนๆในห้องอะแบบรู้สึกแบบเออคนนี้ดู
อืม
feeling เหมือนตอนนางมองแต่ละคนอะมันรู้สึกแบบคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงคนนี้คนนี้จะเข้ามาทำให้คนนี้ดีขึ้นแย่ลงอะไรเนี้ยเหมือนนางจะเป็นคนที่แบบ เข้าใจจิตวิทยาของคนอะว่าแบบคนนี้รู้สึกยังไงอยู่อะไรยังไงอยู่อะไรแบบเนี้ยมากกว่า
อ่าอ่า อืม
ไปที่ตัวหลักของพวกเรา
ข้อสุดท้าย ฮารุโตะ
ฮารุโตะจุนกยู แล้วก็เออจงฮวาตัดทิ้งไปเพราะว่าเราพูดเยอะแล้ว <laughs> ขอโทษลูก แต่ว่าพูดถึงจุนกยูก่อนละกันเพราะว่าจุนกยูแบบนางก็ใช้หน้าตาเยอะในการแบบเล่นนู่นนี่นั่นแต่เราเข้าใจความรู้สึกนะ ที่แบบว่าไม่อยากให้นั่งใกล้ก็ไม่นั่งแล้วไงอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เรารู้สึกแบบเป็นเราเราก็เป็นจุนกยูแหละ
แต่ เป็นเราอะโดนฟ้องครูขนาดนั้นอะเป็นเราเราก็แยกโต๊ะเอาพูดจริงๆเออเป็นเราเราก็โมโหอะ
เอาเราโมโหอะเราพูดอย่างนี้เลยเราโมโหแบบทำไมอ่ะก็ให้นั่งเฉยๆป้าแล้วเขาไอ้หนัง
เรื่องหนังสืออะไม่อ่าน
สือก็ไม่ได้อ่านเออ
ถ้าทำไมไม่ให้
อินบอกเลยว่าอิน
คืออย่างที่จูยูทำอะคือถูกแล้วที่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งก็คือเราเข้าใจแหละบางคนอะมันอาจจะมีภาพลักษณ์ที่ไม่อยากเรียนแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบแอบมองอยู่ว่าครูพูดถึงไหนแล้วเผื่อครูเขาถามอะไรอย่างงี้นึกออก
เออ อ่ะ
feel ใช่ปะ
เออ
แล้วในขณะที่จูยูอะเอามาแต่ก็ยังแบ่งครึ่งไม่ได้เอามาแบบหน้าโต๊ะตัวเองอันนี้เรารู้สึกว่าทำถูกแล้ว
ใช่เป็นการให้เกียรติเจ้าของหนังสือด้วย
อืม ใช่ นึกถึงตัวเองเลยวะ <laughs> ออกกับเพื่อนมากลัวว่าหน้าตัวเองเลย
ก็ เราอย่าพูดถึงตัวเองสิมันก็จะโดนเราสิ
โอเค
กลับมาที่ตัวฮารุโตะเป็นตัวหลักของเรื่องเลยก็ว่าได้อาจจะเพราะว่าเราอินเรา
ฮารุโตะ
ship คู่ฮารุกายูนะคะทุกคนแล้วก็จะอินมากอย่างที่เรา
ดีมากเลยค่ะ
react ไปก็คือแบบเราเขินมากแล้วเราเป็น main ฮารุเราแบบเราโคตรเขินอะ
ฮารุอ่ะ จะบอกว่า costume อ่ะเสื้อผ้าหน้าผม makeup
ด
ดี
ี
ให้เลยให้แบบ5 ดาว ดีเลิศ
คือแบบแล้วบทฮารุโตะอะเท่าที่ดูก็คือแบบ นางก็มีความแบบไฮโซแบบไม่ยุ่งไม่สุงสิงแต่รู้สึกแบบจุกยูเข้ามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนนางได้เลยแต่ด้วยความแบบเรารู้สึกว่าทำเป็นเรื่องยาวถ้าน้องๆมีโอกาสเนาะแบบยาวๆอะไรแบบเนี้ยก็ถ้าทำนานกว่านี้เราจะอินเยอะกว่านี้ด้วยนะ
เย็นชา อันนี้มันมีความเร็ว
รู้สึกได้ สั้น ใช่อีกอย่างหนึ่งที่จะขอติก็คือการเปลี่ยนของ transition ที่แบบการเปลี่ยนผ้าการเรื่องนี้นั่น
ชึบ
มันขัดมูดไปหมดเลยอยู่ดีๆเศร้าอยู่กูก็ต้องมาแบบอ้าวฮารุกายูฮารุกายูเสร็จปุ๊บไปโดยยองกับแจยองแบบเอ๊ยยังไงอะ
แล้ว พอมันตัดสองคู่อ่ะมันยังไม่ได้เท่าไหร่โอเคอ่ะเป็นเนื้อเรื่องที่ต้องแบ่งกันออกไป แต่ไอตอนที่ตัดมาอาซาฮีอ่ะอันนี้คือขัดมูดที่สุดจริงๆมันแบบ อ้าว
เอออ่ะ
แล้วก็ต้องมาขำแล้วก็ต้องไปฟินแล้วก็ต้องมาขำแล้วก็ต้องมาเศร้าแล้วก็ไปฟินมันก็จะมี
เออ
หลายอารมณ์
ความแบบ หลายอารมณ์หน่อย
แต่เราไม่อยากให้บทฮารุเป็นอย่างนั้นคือเข้าใจว่าฮารุเล่นบทงั้นดีเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นฮารุโตะเล่นบทนี้เพราะว่านางแคสบทนี้มานาง
แต่อ่ะ อืม ใช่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 
cast บทว่าถ้านั่งตรงนี้นางต้องนั่งตลอดไปอะไรแบบเนี้ยนางเป็นคน
อ่า
cast บทนี้เองแล้วแบบเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเป็นฮารุโตะ
여기 있어. 한 번 짝은 영원한 짝이니까.
เพราะถ้าสมมติว่าฮารุโตะไม่ได้เล่นบทเนี้ยก็คือหรือว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ลอง
สายตาได้ จองอูก็เล่นไม่ได้นะ
ใช่ถ้าไม่ได้ลองพูดประโยคนี้ก็คือประโยคจริงๆที่จะต้องใช้ใน WEBDRAMA แล้วฮารุโตะไม่ได้พูดบทเนี้ยก็ไม่รู้เลยว่าฮารุโตะจะไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าเราก็จะไม่รู้ว่านางจะไปใช้ประโยคนี้ตอนไหนอีก
อืม
แต่แบบพอนาง cast บทนั้นแล้ว สีหน้าท่าทางที่นางใช้ตอนที่ cast อะก็คือแบบได้แล้วแต่แบบตอนนั้นยังดูแบบติดตลกนิดนึงแต่พอพูดจริงๆใน
อืม อืม
WEBDRAMA ก็คือแบบว้าวว้าวมาก
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าฉันเขินฮารุโตะมากเลยฉันรู้สึกฉันยังอีเพื่อนหล่อขนาดนี้แล้วแบบอยากนั่งข้างๆนางแบบ
อืมหล่อแต่หล่อจริง
ความต้องตาส่วนตัว
ศูนย์สี่ 04หล่อมากจองอูกับฮารุโตะหล่อมาก
ภูมิใจในเมนค่ะบอกเลย
โดยองก็หล่อ
หล่อทุกคนน่ะแต่มีน่ารักอยู่นะพยอนซอกนะน่ารักมากเลย
เยดำเยดำด้วยเอาจริงๆอะตอนนี้ฮยองไลน์คือไปสายน่ารัก
อ๋อ
มักเน่คือหล่อมาก
เออมักเน่หล่อ
ตั้งแต่โดยองลงมาคือหล่อมาก
หล่อแบบหล่อ
ส่วนจองฮวานอ่ะอาจจะติดเรื่อง costume นิดนึงคือถ้าสังเกตผมของจองฮวานอ่ะคือมันจะปิดลงมาตรงๆใช่ปะ
เออใช่
มันทำให้น้องดูเด็ก คือน้องก็ยังเป็นเด็กไงก็คือเข้าใจแต่ว่า
มันเลยทำให้ตอนที่น้องโมโหมันอาจจะยัง
มันไม่สุด
อืม
แล้วไอตอนพ่ออย่างเงี้ยคืออะอย่างที่บอกว่าหน้าผิดหวังอะเนาะมันก็แบบด้วยผมที่มันไม่ทำให้น้องดูโต
มันดูเหมือนเด็กงอนเออมันดูเด็กงอนอ่ะเออ
มันเป็นเด็กงอนและฉากที่แบบปิดอย่างเงี้ยบอกอาซาฮีว่าแบบอย่าพูดนะเงียบๆอย่างเงี้ยน้องอ่ะดันไปทำเวอร์ชันที่เป็นน่ารักแทนที่จะเป็นเวอร์ชันแบบขอร้องเก็บเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผิดหวัง เออเออ
แต่น้อง
เข้าใจความรู้สึกดีเลยเนี่ยเหมือนประสบการณ์ตรง
<laughs> คือแบบขอร้องเก็บเหอะอะไรเงี้ยแต่น้องน่ะไปทำแบบ ขอนะพี่อย่านะอะไรเงี้ยคือมันก็เลยจะขัด
อืมอืมอืม
ไปนิดนึงแทนที่ว่ามันจะเป็นแบบ
อืม
dark หน่อยมันกลายหวาน
รู้สึกเหมือนจองฮวานเจฮยอกอย่างเงี้ยยังมีความแบบแอบเกรงๆตอนแสดงอยู่นะเพราะว่า
เจยองก็เก่ง
เออเห็นตอนแบบถือเอกสารเลยนะที่จริงมันควรจะเป็นการถือแบบสบายๆด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่มีใครหรืออะไรแบบนี้แล้ว แต่ก็เข้าใจว่าการแสดงครั้งแรกรู้สึกว่าการแสดงครั้งแรกของน้องสมบัติทั้งหมดก็
อืม
ดี อยู่ในเกณฑ์ดี
อ่ะให้คะแนนเต็ม10
นี่ให้สัก8ละกันยังมีบางอย่างที่แบบเอ
ขัดหน่อย
ออย่างที่ติไป
อ่ะ ออมเท่าไหร่10เต็ม10
ให้แปด
ให้8
โอเค
ใช่
เราก็ มันก็ประมาณ8นั่นแหละเหมือนกัน
อืม
เออเพราะแบบด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราพูดไปแล้วนั่นแหละแต่ส่วนตัวก็ชื่นชมในหลายๆคนที่แบบเออดี
ขยันด้วยอืมตั้งใจ
เออเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งเขาเออแต่เห็นได้ถึงความตั้งใจว่าตั้งใจจริงๆ
แต่ตั้งใจจริง
เออความเล่นใหญ่เออความแบบลงไปคลุกคลุกคลานเออ
เออ
เออแต่เออขอตินิดนึงตรงที่มีบอลเข้ามาหาจุกิวอะ
อ่า
อ่า
แล้วช่วงฉากวิ่ง
อ่า
ตอนหาเรื่องของฮารุโตะโอเคแล้วไออันนั้นโอเคแล้วแต่แบบ
อ่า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 
อ๋อที่มี
คนไม่
เออ
บอลมา
ช่วย
ตอนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยรู้สึกแบบ มันดูแบบมันไม่ใช่อ่ะมันดูไม่ใช่ไงไม่รู้ตอนหันมาแล้ววิ่งเข้ามามันรู้สึกมันอาจจะเป็นเพราะนับ
อ่า อ่า
3 2 1ไม่ทันหรือเปล่าหรือยังไงทำไมน้องแบบหันมาแล้วแบบ มันเหมือนยังไม่ได้เข้า character อะ
อ่า
อืม
อะไรแบบนั้นมากกว่า อันนี้ก็แอบติ
แล้วก็แบบ
ข้าง
ความไม่สมเหตุสมผลของบทนิดนึงตรงที่ว่าพอจูกยูโดนบอลอะแทนที่อ่ะคนข้างๆอะตัวประกอบบทรองอะ
ๆเออ
จะเข้ามาดู
จะแบบ หรือทำหน้าตาแบบฮะจูกยูอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจ ฉันมองเขาฉันหันไปมองแล้วฉันเห็นมาชิโฮะอยู่แบบ
ยืนนิ่งๆอะเอออันเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้
ใช่แล้วน้องมีบทน้อยอยู่แล้วแต่ที่เอาน้องเข้ามาเออ
อืม เราไม่แน่ใจว่าผู้กำกับอะอาจจะ freeze ภาพให้คือมันจะมีความแบบ
อืม
freeze เพื่อให้เราโฟกัสจุดหลัก
กับคน
อ่า
อ่ะ
นักแสดงหลัก
อะไรเงี้ยแต่ในขณะที่เราอะเวลาเราดูอะเราจะดูหมดเลย
อืมใช่
ดูภาพรวมอืม
ซึ่ง
มันมีขัดตาเออมันดู
มันไม่ใช่อ่ะเออมันไม่ใช่
เออ
อืม คือมันไม่ใช่ MV เพลงที่แบบโอเคเราฟีดได้ในเราเข้าใจในเนื้อหาว่าอันนี้คือ MV นะเราต้องการความภาพสวยนะแต่อันเนี้ยมันคือซีรีส์ที่ต้องแบบมีชีวิตชีวามีความมีชีวิตมีความรู้สึกมีสีสันอะซึ่งพอมันนิ่งอะมันก็ ไม่ธรรมชาติอะเนาะ
แต่ว่าด้วยความบทอะรู้สึกว่าพอมันมาตัดจบด้วยความแบบทุกคนเข้าใจกันอะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงคำเป็นคำว่าไม่เป็นไรเพราะยังไงก็มิตรภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นมามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่สนิทมากมันก็ยังเป็นมิตรภาพอยู่อะไรแบบนี้
มันไม่ต้องแบบ
แต่แบบ
แบดใส่กันก็ได้
แต่แบบรู้สึกว่าไอ้พวกก่อนหน้านั้นต้นๆอะถ้าสมมติไม่มาจบด้วยการที่โดยองแบบมาจับมือกับจองฮวานก็คงจะไม่เข้าคอนเซปต์อะ พูดตามตรงเพราะแบบมันยังดูเดินเรื่องแบบ
คิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นซีรีส์แบบนานๆอะแต่ว่ามันจะ
แต่ มีเวลา
smooth กว่านี้
ที่จริงก็ทำได้นะแต่แบบไม่รู้ว่าทำไมมันออกมาแค่20นาทีแต่ก็โอเคแหละโดยส่วนรวมก็พอได้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจทำละกันเพราะแบบตั้งใจทำกันจริงๆดูท่าทางตอนเช็คหน้ามอนิเตอร์การลงทุน
เราดูเบื้องหลังเบื้องหลังจะได้รู้ว่าน้องตั้งใจมากขนาดไหน
ฉันกะเลยว่าทุกคนจะต้องแบบมีแอบหัวเราะนู่นนี่นั่นแน่นอนแล้วแบบฉากโอ๊ยขอพูดหน่อยว่าฮันโตะอมยิ้มน่ารักมากอมยิ้ม
เบื้อง ใช่ใช่ลืมพูด
แบบโอ้โหมันน่ารัก
ฉากอมยิ้มดีมาก
มันดีเอ้ยฮารุกายูแคทแท็กขึ้นมาค่ะ
ดีจริง ดีชอบอ่ะ
มันแบบมันคนน่ารักอ่ะมันคลั่งรักแบบเฮ้ยไอเนี้ยน่ารักอะไรแบบเนี้ย
เอาตรงๆอ่ะ เรื่องเนี้ยจองอูกับฮารุโตะคือเล่นดีแบบดี ดีจริงๆดีเลย หาที่ติก็คงจะยากหน่อย แต่ว่าโดยรวมอย่างอื่น
ที่จริงติก็คงจะติอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวน้องแล้วแหละ
ใช่
เอาเป็นว่าเราไปดู react น้องๆกันเลยดีกว่าเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ
เราไปดู 37กันดีกว่าค่ะ